สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พามาชมข้าวเหลืองๆก่อนที่รถจะมาเกี่ยวค่ะ นัดรถเกี่ยวข้าวไว้ว่าวันนี้รถจะมาเกี่ยวข้าว วันนี้ก็แดดดีด้วยค่ะ แต่รถเกี่ยวข้าวยังไม่ว่าง บอกว่าอีกสองวันจะมาเกี่ยวให้ ป้าบัวก็เลยได้มาบ้านสวนแล้วก็เลยมารีวิว ข้าวเหลืองๆกำลังจะกำลังพอเกี่ยวแล้ว ให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าข้าวพันธุ์อะไร เป็นข้าวกขอค่ะ พันแปดห้า เป็นข้าวหนักเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ ข้าวปีนี้ดีคือไม่ตายคอรวงและก็ไม่เป็นเม็ดลาย ถ้าตายคอรวงนี้มันจะไม่มีน้ำหนักเลย มันจะเป็นเม็ดลีบค่ะ แล้วก็เป็นเม็ดลายมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เม็ดข้าวไม่สวยไม่แดง เนี่ยค่ะ ข้าวกำลังสวยเลยค่ะ เขาเรียกว่าเหลืองพับพึงค่ะ ข้าวจะมีน้ำหนักดีค่ะ ช่างก็มาทำงานห้าวันครึ่งเนาะที่มาล้อมรั้วแล้วก็มาตัดไผ่กิมซุงค่ะ แล้วก็ให้ช่างหยุดก่อนให้เราได้เผาต้นใบไผ่กิมซุงก่อน แล้วก็ขุดสระให้เป็นรูปร่างเป็นคันให้เรียบร้อย เราก็จะให้ช่างมาขุดหลุมเสาฝังเสาแล้วก็ตึงตะข่ายแล้วก็ก่ออิฐที่ยังไม่เสร็จค่ะ คือตอนนี้เราให้ช่างหยุดก่อน เราเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ช่างมาทำอีก ไปค่ะป้าบัวจะพาไปดูเป็ดเนาะ เป็ดอีเหลียง สิบวัน สิบกว่าวันละโตขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะก่อนจะไปดูเป็ดดูนี้ก่อนค่ะ คือป้าบัวจะคุยให้ฟังว่าการทำอะไรก็ช่างงบประมาณมันก็จะเพิ่มบานปลายมันจะงอกออกมาเนาะ อันนี้อิฐที่ไปซื้อมาใหม่ สองพันห้าร้อย เนี่ยค่ะ อิฐที่ให้ช่างก่อข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ข้างล่าง นะคะ ข้างล่างแบบนั้น กันหมามุด กันหมามุดกันแผงล้มนะคะ มัน งบประมาณวันนั้นมันหกหมื่นแล้วเนาะอันนี้ไปซื้ออิฐอันนี้มา สองพันห้าร้อย แล้วก็ จ้างช่างเพิ่มเพิ่มตรงที่ตัด ไผ่กิมซุงแล้วก็ก่ออิฐด้วยเนี่ย เป็น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ สี่พัน ห้า หกพัน หก เจ็ดพันค่ะเนี่ยไงงบก็จะงอกออกมาเป็น เจ็ดพัน บาทละเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ และทีนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จตรงนี้เนี่ยค่ะ คือเราก็จะเอาไมโครขุดแล้วก็เป็นคันแล้วเราก็จะให้ช่างมา ขุดหลุมดึงตะข่ายนี่ก็ งบประมาณก็จะเพิ่มขึ้นอีก ที่ว่าจ้างช่างมาอีกนะคะมันก็เลยงบที่เราจะจ้างช่างนะมันยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่งค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาว่า หมดเท่าไหร่ค่าอุปกรณ์หมดไปเท่าไหร่ ค่าช่างเท่าไหร่มัน ยังไม่นิ่งแล้วก็ยังไม่แน่ไม่นอนแล้วก็การที่ ทำรั้วแต่ละที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะที่กว้างที่แคบแล้วก็การทำนี่มันทำละเอียด ไหมหรือทำ หยาบอะไรประมาณนี้ที่นี่คือเราไม่ได้ทำละเอียดเนาะเราไม่ได้เทตีนเสาเราไม่ได้เทคาน มันก็เลยค่อนข้างเร็วค่ะค่อนข้างเร็ว สามสี่ วัน นะคะ จ้างช่าง เพิ่มที่มาตัดตรงนี้ เขาก็ทำงานดีมากเลยค่ะขมักเขม้น ช่วยกัน นะคะ <laughs> พอเราตัดไม้ไผ่กิมซุงแล้วเราก็จะมองเห็นเขาเล็กๆเนาะแล้วก็ไอ้ที่ กอไผ่กิมซุงมันพรางแสงให้ต้นทุเรียน ดูดสารอาหารจากต้นทุเรียน ทีนี้ทุเรียนเราของเราก็จะงามแล้วค่ะเพราะว่าเราตัดไผ่กิมซุงตรงนี้ออก ค่ะ มันก็จะเป็นผลดีค่ะ ลุงน้อย เขาเลื่อน เขาเลื่อน เออ เออ <laughs> โอ้ย ฝนมันตกเขาเกี่ยวไม่ได้ว่างั้นน่ะ เลื่อนซะแล้ว พอดีเลยมาก็จะได้รู้ว่าเขาเลื่อนเนาะว่าอีกสองวันน่ะนะตะกำพูดตะกี้เนี่ย
ว่าอยู่ว่างผมไปไหนไปหาจับปูดีวะ
เออ ปลาก็มีนะตอนที่แกเอาน้ำลงที่แรกเราโลละโลละแล้วทีนี้
มันไม่แห้งอะเนาะ
เออ ฝนตกอย่างนี้มันไม่ลงหมดแล้วหรือ
โอ้ยไม่หลงแล้วน้ำมัน
ฮะ
น้ำมันมีอยู่อะ
เหรอ
ตอน วันฝนตกกับตำรางเนี่ยมันขึ้นในโต๊ะแทบหมดเลยอะ
นี่นี่มันวันอะไรอะวัน วันพุธเนาะ
พุธอังคาร
วันนี้วันอังคารเหรอ
อังคาร
อ้าว คาร คารพุธนู่นละมั้งวันพฤหัสนู่นละมั้ง
อ๋อ พอดีเดี๋ยวไปฉีดยายาสักพักเลย
<laughs>
บอกพวกนั้นเดี๋ยวกูไปดูจับปูกันว่าเผื่อเขาจะเกี่ยวเข้า
เออ วันพฤหัสถ้าว่าได้ยินเสียงดังเป้นเป้นนะใช่เลยลุง
ใช่แน่เนาะ
เออมันจะบีบแกก่อนเลย
เดี๋ยวพ่อไอ้วัดก็นั่นแล้วเดี๋ยวไอ้วัดก็รู้เดี๋ยวก็พบ
จ้าไปค่ะไปดูน้องเป็ดกัน ว่าเกี่ยวข้าวแล้วจะเอาลงไปที่ทุ่งนา ไปกินหอย <laughs> ตาบอกว่าจะเอาน้องเป็ดลงไปทุ่งนาไปกินหอยสักหน่อย เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ถ้าเขาได้ลงไปทุ่งนาเนี่ยเขาจะล่าเริงละแต่ต้องเฝ้ากลัวหมากลัวหมากัด เดี๋ยวจะเสียรู้หมาสิ เดี๋ยวไปดูน้องเป็ดกันค่ะ ไก่ก็ เหลือจากหมากัดเนาะ ฟักออกมาเป็นตัวละ เนี่ยค่ะ น้องเป็ดของเราเนี่ยค่ะ พ่อบ้านเขียนไว้วันที่สามกันยาสาม วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสามวันเนาะที่เรารับน้องเป็ดมาเลี้ยง เขาส่งมาให้เรามันก็โตบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ก็โตเร็วเหมือนกันสิบกว่าวันประมาณนี้ละค่ะเนี่ยค่ะ โอ้คุณตาให้กินอะไรเนี่ย ให้กินผักกินข้าวกินหยวก นะคะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็จะเอาลงทุ่งให้ไป กิน หอยกิน สัตว์น้ำเล็กๆแล้วก็ให้เข้าไป ได้ เดินในทุ่งได้ล่าเริง <laughs> นะคะ เป็ดน้อยของเรา สิบกว่าวันสิบสามวัน ที่มาอยู่กับเราเนาะ แล้วก็ไก่ค่ะไก่ก็ ฟักออกเป็นตัวละ สิบตัวค่ะ ไก่ที่เหลือจากหมากัด ถ้าหมาไม่กัดเนาะสิบแปดตัวมันก็มีตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างตัวเมียกี่ตัวก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็โอ้ ถ้าเหลือนะ ได้ลูกไก่เป็น เกือบร้อยตัว เสียดายมากเลยค่ะคุณผู้ชม เสียดายมันเสียเวลาเราไงเราซื้อไก่มา เลี้ยงเพาะพันธุ์ แล้วหมากัดเนาะ เดี๋ยวไปหามาเลี้ยงใหม่ ด้านบนนี่ก็ไม่ไม่ต้องก่อไม่ต้องก่อเพราะว่าตะข่าย ถึงดินเนี่ยค่ะ ตะข่ายถึงดินเลย เนี่ยค่ะ ตะข่ายไม่ตึงไม่อะไรแต่ก็ไม่เป็นไร อืม อืม ค่ะ ด้านนี้เขาตัดไม้กระถินค้ำค่ะค้ำตึงแบบนี้ตะข่ายมันก็ตึงเห็นไหมคะ ทรงก็สวยทรงเสาก็สวยทรงตะข่ายก็สวย นะคะ ด้านนู้น เขาทำเป็น ครั้งแรกเนาะวันแรก เนาะดึงตรงนู้นมันก็เลยไม่สวยทางนี้เริ่มทำมาเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำแบบนี้ เอาไม้มาตึง อย่างเงี้ยค่ะ เอาหินยัด ก็เลยดูดีขึ้นมานะคะวันหลังมาทำก็ดูดีขึ้นมา คือตัดไม้ค้ำตึงแบบนี้ค่ะ ลวดมัด พาเดินชมค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็อยากชมเนาะอยากชมว่า ทำไปแบบไหนทำไปได้ ทำไปรูปแบบใดนะเขาก็จะได้เอาไปเป็นแบบอย่างหรือเป็นแนวทางค่ะ พาชมค่ะ บางทีก็เป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆเนาะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ด้านนี้ สวยค่ะคือสวย อันนี้ทำวันหลังค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทำวันแรกไม่สวย วันสองมาก็สวยวันสามมาก็สวยนะคะ พาชมต้นทุเรียนรุ่นแรกที่เราปลูกค่ะเนี่ยค่ะ เราตัดไม้ไผ่กิมซุงออกให้แล้วเนาะแล้วก็ปีนี้ฝนดีมากๆแล้วก็ให้ปุ๋ยเพื่อ เก็บ สารอาหารไว้กับตัวเขาปีหน้า ลองให้เขาออกดอกดู ว่า จะติดดอกไหมจะติดลูกหรือเปล่าค่ะเนี่ยค่ะเราตัดต้นไผ่กิมซุงที่พรางแสงแล้วก็ดูดสารอาหารออกให้แล้วเนี่ยค่ะ ทุเรียน ดูลักษณะต้นเขาก็พอที่จะติดลูกได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ รากไผ่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นแผงหมดเลยนะคะ ไผ่นี่เขาจะเป็นเส้นเล็กๆขึ้นมาเต็มหมดเลยค่ะนี่ ดูดสารอาหาร ดูดสารอาหารจากต้นผลไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะลักษณะสมบูรณ์ กว่าเพื่อน ลำต้นใหญ่ กิ่ง ใบออกมาสวย แต่ต้นนี้เหลือง เมื่อวานนี้โดน ปลายไผ่ฟาดลงมากิ่ง <laughs> ละกิ่งหัก นะคะไม่เป็นไร ก็คือตัดไผ่กิมซุงออกให้แล้วเนาะ ที่ดูดสารอาหารและพรางแสงเขา นะคะ ต้นไม้ต้นผลไม้ชอบแสงค่ะ ชอบแสง นะคะ กลุ่มที่อยู่ในสวนที่ปลูกทีหลังนี่เขาก็โดนแสงของเขาตรงๆค่ะโดนแสงแดด อันนี้ก็ ดูดเนาะ ดูดสารอาหารเพราะว่าเขาบัง บังแสงตอนบ่ายแล้วก็ ใบรากดูดสารอาหาร ค่ะ พี่ฟอครับ ฟอร์จุนฟอร์จุนไข้ก็ ไม่มีน้ำมูกแต่ไอไปลูกไป ไป ไปแล้วยายมารีวิวให้คุณตาคุณยายได้ดูกันยายอุ้มไม่ไหวหรอกลูก ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ